สวัสดีครับผมนายศุภกฤต ปิ่นประชานันท์ม หกทับสองเลขที่ห้าวันนี้จะมาสอบถามเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับ ไปดูกันครับ นะครับ วันนี้ผมจะมาดูระบบนิเวศหรือว่าสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามหัวเสียงพาไปเที่ยวกันครับ ไปดูกัน นะครับ เราก็มาถึงที่แรกนะครับ ที่ในชุมชนท้องถิ่นของผม มีสิ่งแวดล้อมนะครับ คือ จะมาให้ดูบ่อน้ำนะครับ นี่ครับ จะเห็นจะเห็นว่านะครับบ่อบ่อน้ำอันนี้ครับ หรือว่าแอ่งน้ำนะครับ จะมีแหน่เยอะมาก ซึ่งมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ถามว่าในนี้มีปลาไหมนะครับ ในนี้มีปลาครับ แต่อาจจะไม่เยอะ หรืออาจจะเยอะผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน แต่ว่าถามว่าอุดมสมบูรณ์ไหม อุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามีสัตว์น้ำอาศัยอยู่ มีพืช มีพืชเจริญเติบโตได้ในน้ำ ข้างๆน้ำมีหญ้า มีต้นไม้นะครับ แต่น้ำไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ เพราะว่าแหน่ด้วย น้ำสกปรกด้วยครับ ฉีดยาต่างๆในการในที่ปลูกนะครับ นะครับ มาอีกข้างๆกันนะครับ ข้างๆแอ่งน้ำบ่อน้ำนะครับ ที่มีแหน่เยอะๆนะครับ ก็จะมีไร่ข้าวนะครับ หรือนาข้าวนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ เมื่อห้าหกปีก่อน ตรงนี้เคยน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมแบบว่าเต็มไร่เต็มนาเลยครับ แล้วตอนนั้นก็มีปลาครับจำนวนมากเลยหลุดออกมาครับ คือเขามาตกกันนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไปก็ไม่มีไม่ไม่เคยท่วมนะครับ แล้วก็เขาเจ้าของไร่ครับได้ปลูกนา นานี่แบบว่าเขียวสวยงามมากครับ ทำให้บอกว่าอุดมสมบูรณ์ในด้านดิน แล้วก็มีน้ำคอยให้เจริญเติบโตเรื่อยๆนะครับ เพราะอยู่ข้างแอ่งน้ำนะ ครับ มาจุดข้างๆกันนะครับ ตรงข้ามกันจากไร่นาเมื่อกี้นะครับ ไร่นาเดิมอยู่นู่นนะครับ ที่ผมเพิ่งพูดไป ยิงไร่นาอีกไร่นานะครับ นี่เหมือนว่า นี่จะเพิ่งเกี่ยวนะครับ ก็เลยนี่ครับ เหลืองเลย น่าจะ น่าจะเพิ่งปลูกนะครับ อันนี้ ใช้น้ำเยอะมากนะครับเนี่ย ครับ ซึ่งไร่นาแถวท้องถิ่นผมหรือสิ่งแวดล้อมท้องถิ่นผมนะครับ เขาจะเก็บประมาณปีละสองครั้งนะครับ ประมาณต้นปีกับท้ายปี ไม่ กลางปีกับท้ายปี นั่นครับ แต่ว่าผม ผม ผมเห็นเขาเก็บครั้งละ ปีละสองครั้งนะครับ ซึ่ง เวลาข้าวโตเต็มวัยนะครับ ก็แบบว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ คือแบบว่าให้ผลิตผลผลิตเยอะแยะมากมายครับ เดินมาอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูคลองน้ำบ้านผมนะครับ ซึ่งเป็นคลองเล็กๆ แล้วก็มีคลองใหญ่ด้วย แต่ว่าคลองใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ เราก็จะพบแบบว่าแถวนี้เราก็จะพบขยะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้กันว่าใครเอามาทิ้ง เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย อุ๊ย นี่ครับคลองเล็ก ซึ่งเป็นคลองที่เมื่อก่อนมี มีปลาครับ มีปลา ใช่ครับ มีปลา มีปลาตัวเล็กๆ ไม่รู้ปลาอะไรนะ แล้วก็ เมื่อก่อนผมชอบมาเล่นน้ำครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นครับ เพราะว่ารถล้างวัว เอ๊ย รถวัวนะครับ ชอบมาล้างรถผม เป็นน้ำสกปรก ก็เลยไม่ค่อยมาเล่น นี่เห็นอยู่ ก็คือแบบว่า คนทำไร่ทำนาแถวนี้นะครับ ก็จะมีน้ำใช้ตลอด เกือบตลอดนะครับ เพราะว่าน้ำบ่อนี้ไม่เคยแห้งเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไร่อ้อยกันนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับเราก็มาถึง คลองที่ผมบอกนะครับคือที่เขาเรียกว่าคลองใหญ่นะครับ คลองใหญ่ก็จะมี น้ำไหลตลอดนะครับ ซึ่ง ปากปากประตูน้ำนะครับที่เราเรียกกันมันจะ สะอาดมากนะครับ แล้วก็ ในท่อท่อปากน้ำมีปลานะครับ คือพวกผมเคยไปดักปลาอยู่ในท่อนะครับ ปลาตัวใหญ่มากนะครับ แต่ว่าคลองนี้ก็คือ ทำเวียงไปให้คลองเล็กที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าหลังคลองนะครับ มันก็จะ เป็นว่ามีพืชผัก ขึ้นรอบๆนะครับ ข้างๆ ซึ่งไม่มีใครทำความสะอาด ชาวบ้านท่านนี้ก็เอาน้ำนะครับ ไปทำไร่ทำนากันส่วนใหญ่นะครับ นะครับมาถึงจุดที่เขาปลดทำไร่อ้อยกันนะครับ ในบริเวณนี้ติดข้างถนนใหญ่นะครับถนนใหญ่ฝั่งโน้นนะครับ คือเป็นไร่อ้อยอย่างเดียวนะครับ คือตรงนี้ครับติดกับ เกี่ยวกับน้ำคลองนะครับ คือฝั่งฝั่งโน้นนะครับ มันเป็นคลองใหญ่ครับที่แบบว่า ใหญ่ใหญ่กว่าคลองที่ผ่านมาทุกที่นะครับ ทำให้เหมาะกับการปลูกอ้อยทำให้ดินก็ แห้งนะครับ คืออ้อยมันไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะครับ แต่ว่าก็ต้องมีน้ำเหมือนกัน คืออ้อยเป็นประเภทแบบว่า ใบเดียวนะครับ คือพื้นที่นี่ครับ มีคนทำไร่อ้อยเป็นส่วนใหญ่ครับแถวบ้านผมในท้องถิ่น ซึ่งทำให้เกิดปัญหา เวลาการเผาอ้อยครับเพราะบางไร่บางเจ้าของนะครับ เขาก็ ไม่จัดไม่ตัดสด เขาใช้เผากันเขาจะเผาเผากันนะครับ เพื่อแบบว่าให้ทำเก็บผลผลิต ง่ายกว่าการตัดสดนะครับเพราะว่าตัดสดต้องใช้แบบ เครื่อง รถเครื่องจักรครับ มันเป็นราคาแพงประมาณสิบกว่าล้านนะครับ ก็หันหนึ่งทำให้ เผาง่ายกว่าครับทำให้แบบว่าเก็บเกี่ยวง่ายครับ นี่ครับ
สาม
ครับโนโน่คิดว่าปัญหาที่แวดล้อมในชุมชนมียังไงบ้างครับ
เออ เออ เออเผาขยะครับ
อ่าโอเคครับในน้องคนนี้ครับ
ผมเลยออย
เข้าไปอ้อยใช่ไหมครับ ครับผม เอาละครับต่อไปครับเราจะเข้าไปถามคนแถวนี้กันครับว่าปัญหาที่เกิดกับชุมชนมีอะไรบ้างครับกับสิ่งแวดล้อม ครับ ปัญหาที่เกิดจากชุมชนที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของเรามีอะไรบ้างครับ
พวกตัดเผาอ้อย ทำไม้ตัดต้นไม้
อืมครับผมนะครับผู้
ทำให้โลกร้อน
ผู้ใหญ่บอกมาว่าข้าวอ้อยครับเป็นเรื่องร้อนครับ เอาละครับมาอีกบ้านนะครับร่วมมาถามประชาชนแถวบ้านครับ คนรู้จักไหมครับ ครับก็รบกวนงานนะครับ ผมจะถามว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนมีอะไรบ้างครับ ถ้าบ้านเราเนี่ยครับ
ปัญหา อากาศ อากาศเป็นพิษ
ยังไงครับ
มันมีขี้อ้อยอ่ะขี้อ้อยดำๆทำให้เราสูดดมเข้าไปแล้วทำให้ปอดเราไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะหายใจแล้วมันจะเป็นแบบ หายใจไม่ไม่สะดวกอ่ะ
อ๋อคือ พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่า
โอเคครับนะครับปัญหาจากบ้าน
ขี้อ้อย
บ้านนั้นนี้ก็คือ
ขี้อ้อยดำดำ
ติดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้าครับหรือว่าการเผาอ้อยนั่นเองครับ
อ่า
ครับมาอีกบ้านนึงนะครับคือผมจะมาสอบถามคนแถวบ้านนะครับ ว่าในปัญหาในชุมชนมีอะไรบ้างครับ คุณพ่อครับขออนุญาตรบกวนเวลาที่นี้ครับคือผมมีคำถามมาว่า ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในชุมชนมีอะไรบ้างครับ
เนาะในชุมชนของเราปัญหาใหญ่ๆเลยก็จะมีพวกมลพิษจากการเผาอ้อย จุดอ้อยไฟไหม้อะไรเงี้ยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับปัญหาจากบ้านนี้ที่บอกมาครับก็คือปัญหาเกี่ยวกับเผาอ้อยครับเกิดฝุ่นเกิดเขม่าอ้อยครับ ครับเรามาดูนะครับว่าวัยรุ่นผ่านเท่านี้จะมีคนมาให้เราสัมภาษณ์นะครับ เฮ้ยนายนายนาย งบเงินมาสักหน่อยครับ
ว่านะครับ
คือผมอยากรู้ว่า ปัญหาที่เป็นของในชุมชนของเรามีอะไรบ้างแป๊บนึงครับ
ก็ถ้าชุมชนพวกมันครับก็น่าจะเป็นเรื่องการเผาอ้อยแหละครับเพราะว่ามันเป็นควันเขม่าอะครับมันเป็นผลกระทบ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับปัญหาเป็นรุ่นของคนนี้ในชุมชนของผมนะครับก็ มีเกี่ยวกับการเผาอ้อยนะครับเพราะว่าอ้อยแถวชุมชนของผมปลูกอ้อยเยอะครับ ครับเรามาพบกับเป็นรุ่นกลุ่มหนึ่งครับเราจะมาสอบถามกันว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของชุมชนเรานะครับ พวกพี่ๆครับผมข้อรบกวนมาสนิทนะครับคือผมอยากรู้ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเรามีอะไรบ้างครับ เราจะพีเสื้อดำนะครับ นี่นะครับ
น้ำเน่าเสียครับ เกิดจากทิ้งขยะลงคลองเป็นจำนวนมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวตามโดยที่พี่เสื้อส้มครับว่ามีอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนครับ เนื่องจากวัยรุ่นขับรถ มีควันดำครับ
ครับผมขอบคุณครับ ว่าด้วยครับ พี่เสื้อดำแดงครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับเพราะว่าเป็น ฝุ่นครับฝุ่นละอองเยอะครับเพราะว่าเข้า จุดอ้อยกันเยอะครับครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ คนสุดท้ายครับมาด้วยพี่เสื้อดำนะครับว่า
ครับผม
อยากรู้ว่ามีปัญหาอะไรบ้างครับ
เอ่อของผมนี้จะเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันเลยนะครับ เกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ เกิดจากการใช้รถตัดอ้อยนะครับทำให้เกิดฝุ่นละอองในการตัดครับ เกิดฝุ่น ในการตัดเป็นจำนวนมากครับทำให้หายใจไม่ออกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับเรามาสรุปกันบ้างนะครับว่าปัญหามีอะไรบ้างครับ หนึ่งครับปัญหาน้ำน้ำเสียสอง ควันดำนะครับ สามปัญหา ฝุ่นครับที่เกิดจากการตัดอ้อยสี่ เผาอ้อยสี่สี่ก็คือการเผาอ้อยครับทำให้เกิดควันดำขอบคุณครับ ครับจากที่ผมได้ทำการสอบถามปัญหาในสิ่งแวดล้อมในชุมชนของผมนะครับ ก็มีปัญหามากมายหลายอย่างนะครับ เช่น ปัญหาขยะ ปัญหาการเผาอ้อย ปัญหาน้ำเสีย ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มลพิษทางอากาศมลพิษทางน้ำนะครับ ซึ่งการแก้ไขของการเผาอ้อยก็คือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เกิดเข้ามาอ้อยก็คือการใช้เครื่องตัด เครื่องตัด รถตัดรถตัดอ้อยนะครับ ซึ่งราคามันจะแพงมากแต่ว่าเราก็ได้ผลผลิตที่ราคาสูงขึ้นมากกว่าการเผาเอาไปขาย แล้วก็การป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือการใส่แมสนะครับ ปัญหาน้ำเน่าเสียก็คือ เราก็จะไม่ให้คนอื่นนะครับ หรือว่าคนในหมู่บ้านนะครับ บอกให้เขาว่าอย่าทิ้งน้ำอย่าทิ้งของที่สกปรกหรือว่าพวกน้ำเน่าเสียลงในแอ่งน้ำนะครับ ปัญหาควันรถจากเด็กแว้นก็คือก็คือเราห้ามเขาไม่ได้ครับ เราก็อยู่ในที่ที่เขาไม่มาห้างแล้วก็ใส่แมสเพื่อป้องกันควันนะครับ แล้วก็ปัญหาขยะบนท้องถนนหรือว่าบนดินในชุมชนนะครับ ก็คือติดป้ายนะครับ ว่าห้ามทิ้งขยะมีถังขยะให้ให้ทิ้งครับ ผมขออนุญาตจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ